เรื่องราวดีๆในกลุ่มไลน์ Lungnoi ที่มีสมาชิกมากกว่า 4,000 กว่าคนมาร่วมด้วยช่วยกันในการตอบคำถามงานอิสราเอลแถมยังมีแอดมินสาวสวยคอยดูแลคอยพูดคุยคอยสอบถามเวลาที่สมาชิกมีปัญหาในคำถามแต่ละคำถามรับรองว่าแอดมินสาวสวยช่วยตอบแน่นอน ใครที่มีปัญหาแล้วไปสอบถามที่กลุ่มไหนไม่ได้รับคำตอบเชิญมาที่กลุ่มนี้นะรายละเอียดในการเข้ากลุ่มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมเอาเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมเจอในกลุ่มไลน์ที่ผมตั้งเองแล้วก็ มีสมาชิกในกลุ่มนั้น 4,000 กว่าคนนะครับซึ่ง ปกติก็จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงหลังจากที่มีคุณพยาบาลนะครับหรือว่าคุณหมอที่เราเรียกกันในกลุ่มนะครับมาช่วยตอบทำให้กลุ่มมีสีสันขึ้นอีกเยอะเลยนะครับในประเด็นเรื่องสุขภาพเนี่ยถือว่ากลุ่มช่อง Lungnoi เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการตอบคำถามเรื่องนี้ชัดเจนที่สุดนะครับเพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาตอบโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านข้อความที่เขาคุยกันในกลุ่มนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่ดีๆบ้างนะครับที่ผมอยากจะเอามาถ่ายทอดให้คนที่อยู่นอกกลุ่มได้รับฟังนะครับต้องขออภัยคนที่คุยในกลุ่มทุกท่านด้วยนะครับหากอาจจะมีการเปิดเผยชื่อของท่านนะครับผ่านคลิปนี้แต่ว่าเท่าที่ดูส่วนมากก็จะใช้นามแฝงนะครับไม่ได้ใช้ชื่อจริงและนามสกุลจริง โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้ที่เขาคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการตรวจโรคเนาะเป็นเรื่องโรคไวรัสตับอักเสบบีนะครับพอจำทราบไหมครับว่าโรคนี้อาการเป็นยังไง ต้องไปตรวจครับกับแพทย์ ทีนี้ แอดมินสาวสวยของเรานะครับก็เข้ามาตอบนะครับเพราะว่าเขาทำงานเป็นพยาบาลเราจะเรียกคุณหมอบ้างคุณพยาบาลบ้างนะครับ โดยความรู้ที่เขามีอยู่เขาก็จะมาตอบให้นะครับผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการภายใน 1-4 เดือนหลังติดเชื้อดังนี้อาการไข้ตัวเหลืองตาเหลืองปวดท้องใต้ชายโครงขวาอาการอื่นๆได้แก่คลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารอ่อนเพลียเป็นผื่นปวดข้ออาการก็ประมาณนี้ค่ะ สาเหตุที่เป็นโรคไวรัส ตับอักเสบบีคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิด B สามารถติดต่อได้ทางเลือดน้ำเชื้อน้ำหลั่งอย่างอื่นเช่นน้ำเหลืองโดยสามารถรับเชื้อได้โดยวิธีดังต่อไปนี้การที่มีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อโดยไม่สวมถุงยางอนามัยการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันการใช้เข็มสักตามตัวหรือสีที่ใช้สักตามตัวร่วมกันนะครับและการเจาะหูนะครับเป็นต้น สรุปคือเขาถามว่าค่าตับมีน้อยๆเขาให้ผ่านไหมครับ ก็ไม่ค่ะถือว่าเขาจะให้ยามารักษาให้หายแทนนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่เราตรวจโรคด้วยนะคะขึ้นอยู่กับคุณหมอด้วยค่ะว่าเราให้ผ่านไหม ผมไปตรวจมามีแต่ไม่มากครับไม่ต้องทานยาเขามีเกณฑ์ไหมครับว่าต้องเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เขาก็มาตอบว่าค่าตับ ALT AST เท่าไหร่ถึงปกติผู้ชายควรมีค่าตับ 30 IU นะครับทับ L หน่วยสากลต่อลิตรโอ้รายละเอียดมากนะครับคุณพยาบาล ผู้หญิงควรมีค่าตับ ต่ำกว่า 19 IU ทับ L นะครับ ก็ นี่ครับเขาก็มาตอบในเรื่องเกี่ยวกับ ตับอักเสบ B เนาะจริงๆถามกันอีกเยอะเลยนะครับอันนี้คือผมอ่านเป็นตัวอย่างนะจะเห็นได้ว่าทั้งคุณพยาบาลนะครับที่เป็นแอดมินสาวสวยของผมแล้วก็มี ผู้สมัครที่อยากรู้ข้อมูลเนาะเขาจะเข้ามาถามนะครับ ผมอ่านหมดคงไม่ไหวนะครับอันนี้คือผมเลื่อนให้ดูนะครับว่าเขาพูดคุยกันนะครับเป็นสาระที่มีประโยชน์ แล้วผมอยากให้คนนอกกลุ่มนะครับลองพิจารณาดูว่าเราเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับเราอาจจะได้ความรู้ในสิ่งที่เราอยากถามนะครับ เยอะแยะนะครับคุยกันเยอะมากนะครับไม่มีเรื่องไร้สาระอย่างอื่นเลยนะอันนี้เป็นสาระล้วนๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณทาง แอดมินสาวสวยด้วยนะครับคุณพยาบาลหรือว่าคุณหมอแล้วแต่เราจะเรียกแล้วกันนะครับว่า ถ้าเขามีเวลาว่างเขาจะมาตอบให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักหรือว่าเรื่องของนายจ้างนะครับ ที่เขาเคยไปทำงานมาแล้วเขาประสบปัญหามาหรือว่าที่เขารู้ข้อมูลนะครับเขาก็จะมาช่วยตอบทั้งหมดเลยนะครับ ผมเห็นแล้วก็ต้องขอขอบคุณ แอดมินสาวสวยผมจริงๆนะครับทำให้กลุ่มนี้มันดูมีสีสันแล้วก็ดูมีสาระมีความรู้มากๆเลยนะครับถ้ากรณีที่ผมมีเวลาว่างนะครับผมก็จะมาช่วยตอบบ้างนะครับผมกลายเป็นรู้สึกว่าไม่ใช่แอดมินละทุกวันนี้ผม เหมือนเป็นสมาชิกในกลุ่มเฉยๆนะครับที่มาช่วยแอดมินสาวสวยตอบนะครับ ยังไงเดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเข้ากลุ่มไว้ในท้ายคลิปนี้เนาะวิธีการเข้ากลุ่มไลน์ร่วมด้วยช่วยกันหางานต่างประเทศถูกกฎหมายของช่อง Lungnoi ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้นะครับจากการสแกน QR Code ตัวนี้ท่านอาจจะแคปหน้าจอไปแล้วก็สแกน QR Code นะครับหรือท่านสามารถกดลิงก์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับท่านสามารถเข้าไปกดลิงก์ตรงนั้นแล้วเข้ากลุ่มได้พอกดลิงก์หรือสแกน QR Code เข้ามาจะเจอคำถามนะครับที่ทางระบบจะถามท่านนะครับว่าท่านต้องการไปทำงานหรือว่าสนใจไปทำงานที่ประเทศอะไรนะครับ ให้ท่านตอบมา1ประเทศนะครับ ประเทศไหนก็ได้เลือกมาสักประเทศหนึ่งยกเว้นประเทศไทยนะ เพราะว่าถ้าหากท่านตอบอย่างอื่นนะครับ ผมจะไม่อนุมัติเข้ากลุ่มนะครับ เมื่อท่านเข้ามาได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มหลักนะครับ จะมีคนอยู่ประมาณ 1,200 กว่าคน หากท่านสนใจไปช่องนะครับ กลุ่มแชทของงานอิสราเอลหรืองานเกาหลีงานประเทศอื่นใดก็ตามนะครับ ท่านจะต้องกดไปที่3ขีดมุมขวานะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านกดไปที่เมนูคำว่าแชทนะครับ เมื่อกดคำว่าแชทจะมีกลุ่มนะครับ ให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับ ในกรณีถ้าตามคลิปนี้ก็คือให้ท่านไปกลุ่มติ๊ก รุ่นที่ 17 อิสราเอลนะครับ ซึ่งเป็นพื้นวงกลมสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนนะครับ กดเข้าไปได้เลยแล้วท่านจะพบกับกลุ่มงานอิสราเอลที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ มันก็เหมือนการโปรโมทกลุ่มไลน์แหละ จริงๆมันก็ใช่แหละ แต่ว่าผมอยากให้มองมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งผมมองเห็นอยู่ก็คือเรื่องของการมีน้ำใจนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันของคนในกลุ่ม ความมีน้ำใจของคนไทยนะครับ ที่เราช่วยเหลือกัน เวลาเราไปอยู่ในต่างแดนนะครับ หรือว่าเรากำลังจะไปทำงานในที่เดียวกันนะครับ เรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ในการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันในเรื่องประสบการณ์นะครับ เพื่อให้คนที่ยังไม่รู้ได้ทราบนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีๆมาก ในกลุ่มนอกจากจะมีแอดมินสาวสวยนะครับ ที่ผมว่าแล้วก็ยังมีหนุ่มหล่อนะครับ อีก2หนุ่มนะครับ ก็จะมาช่วยในการตอบคำถามหรือว่ามาแนะนำประสบการณ์ดีๆนะครับ แอดมิน2คนนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยมาอัปเดตเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขามีภารกิจการงานที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะ เวลาเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็จะมาตอบคำถามในกลุ่มไลน์หรือจะมาแนะนำนะครับ เรื่องราวดีๆที่เขาอยากจะบอกให้กับคนที่รอไปทำงานอิสราเอลได้ทราบทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ